ตอนนี้ก็
ดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
ยังมีพี่น้องยูทูบเบอร์หลายช่องนะครับนะที่อยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่เฟื่องบุญชูชาแนลนะครับ
ครับ ครับ
นี่นะคะ
โกโกไลท์เนาะ
โอ้โห
ด้านนู้นก็จะมีพี่หนูนาพา
ในวันนี้นะครับ
หนาว
ไปลุย
ก็
ถึงขนาดต้องก่อ
นะครับฝั่งนี้ก็จะมี
ค่ำมืดๆเนาะก็
ไฟผิงเลยล่ะค่ะเอฟ
พ่อฟื้น
ซี
แม่มาต่อย
นะครับนะช่องหมวดฟื้นเด
นี่นะคะ
นะครับ
อร์นะครับ
ค่ะนมัสการพระอาจารย์ค่ะนี่นะคะ
ก็ได้ทำการดังไฟ นะครับ ก็งานเข้าผมนะครับ
สั่ง สั่งออเดอร์ทั้งหมดกี่กิโลนะครับ
โอ้
พ่อเป็นคนอ่านนะพ่อกี่กิโล
หืม
ออเดอร์เข้ามาอีกแล้วครับ
บ่ฮู้อ้าว
โอ้
สงสัยเพิ่ม
ออเดอ
ออเดอ
หรือเปล่านะครับ
ร์เข้ามาอีก
ร์ดีจังเลยอ่ะ
น้องเนาะค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
คร่าวๆเมื่อกี้สองกิโลนะครับพี่น้อง
นี่นะคะ
ค่ะ
อาจารย์นุวัฒน์นะคะ
รับสายแล้วสงสัยจะเพิ่มหรือเปล่า
ค่ะนมัสการ
เรา
ไม่รู้นะ
นะคะ
ก็จะทำการคั่วกระบอกใน
ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ำคืนนี้นะครับ พี่น้อง
นี่นะคะ เราก็
เนาะ
จะมาดูนะคะ
โอ้มีกิโลเอาหมดเลยคั่วหมดเลย
ค่ะมีกิโล
คั่วหมดเลย
โอ้โห
กินกันท้องอืดแน่เลยเรา
โอ้โห ขยันคั่วไหมถามเนี่ย
กระบอกนี้ให้คั่วกิโล
ฮะ
ออเดอร์เข้าเพิ่มแล้ว
<laughs> จะได้นอนไหมคืนนี้เนี่ย นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ
คั่วหนึ่งโลก่อนก็ได้วันหลังค่อยคั่วอีกหนึ่งโล
สั่ง เม็ดกระบอกนะคะ
จ้า อะไร
นะครับก็คือ สั่งออเดอร์เข้ามาสองกิโลเนาะแต่
นี่นะคะคุณมนัสนะคะหนาวไหม
นี่นะครับพี่
ว่า
ค่ะ
แม่เฟื่อง
น้องทุกท่าน
โอเค
ให้คั่ว
อากาศเริ่ม
เนาะเดี๋ยว
ตัวนี้ก่อนหนึ่ง
เย็นแล้วนะคะเนาะ
จะ
กิโลนะครับ
ตอนนี้
ทำการ
เพราะว่า
เราก็
คั่วกระบอก
กลัวว่าจะ
มา
นะครับ
กินไม่หมด
ดูแม่มาต่อยนะคะ
พี่น้องเนาะ
นะครับ
จะคั่วกระบอก
กัปตันสม
คั่วโล
นะคะ
ดำซิ่งก็
หนึ่งก่อน
นี่นะคะ
ครับผม
กำลังนะครับนั่งรอชิม
คั่วกระบอกเลี้ยงคืนนี้นะคะเนาะ
รอชิมกระบอกครับผม
ฝีมือของช่างพงนะครับ
ฝีมือช่างพง
ยิ่งกินยิ่งมันครับยิ่งกินยิ่งอร่อยต้องกระบอกแม่มาต่อยเท่านั้นนะครับพี่น้อง
อ้าว ของฝีมือช่างพงเหรอ
ครับผม
ทุกท่านเนาะ
เป็นกระบอกแม่มะต่อยแต่ว่าต้องให้ช่างพงคั่ว
เนี่ย
ใช่ครับผมนะครับ
อืม
นะ
คั่วเรื่อยๆนะครับคั่วไปชิมไปเนาะ
อันนี้เราใช้เวลาคั่วกี่ชั่วโมงครับช่างพงครับ
โอ้ คั่วไปชิมไปแล้ว
เออคั่วไปชิมไปครับ
คั่วไปชิมไปกว่าจะเสร็จหมดพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเป็นสูตรเนาะ
สูตรครับสูตรครับทุกท่าน
อ๋อเพราะว่าถ้าไม่ชิมเนี่ยเราจะไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่าใช่ไหม
นี่
แต่ละกระทะนี่ก็คือต้องคั่วไปชิมไปนะครับนะ
เนี่ยนะคะคอยดูนะคะ เขาจะคั่วอย่างไรนะคะให้อร่อยนะคะ
จากหนึ่งกิโลเนี่ยกว่าจะคั่วเสร็จก็จะเหลือประมาณสักสองขีดสามขีดอะไรประมาณนี้นะครับนะ
ลองดูนะคะแม่มาต่อยจะคั่วนะคะ อ๋อช่างพงจะคั่ว
เพราะว่าต้องชิมให้รู้รสชาติว่ามันอร่อยหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าไม่อร่อยเนี่ยช่างพงจะไม่จัดส่งนะจะไม่เลิกจะไม่เลิกคั่วนะครับ คั่วจนกว่าจะอร่อยนะก็เลยอาจจะเหลือน้อยนิดนึง
นี่นะคะ จะมีไหมไหมเนี่ยคั่วกลางคืนเนี่ย
มันจะไหม้ไหมครับช่างพงครับ
มีบ้างเป็นหย่อมๆ
มันก็มีเป็นหย่อมๆดี
<laughs>
เนาะ
นะ
เอฟ ซี ที่ทักไลน์มานะคะ สักครู่เนาะเดี๋ยวแม่
นี่นะคะเอฟซี
กล้อง
จัดของ
ท่านใดนะคะสนใจนะคะ
ชัดมากเลยนะครับคืนนี้นะ
กระบอกแม่มาต่อยนะคะ
ผมปรับไปที่ สามสิบเฟรมนะครับ นะ ความละเอียดก็ค่อนข้างโอเค
นี่
นะครับถ่ายยามค่ำคืน
นะคะ
อู้
เอากล้องกล้องจะเข้ากองไฟนะครับ
<laughs>
เมื่อวานก็กำลังเต้นอยู่กล้องก็กระโดดนะกล้องจะเต้นด้วยของช่างพงนะครับ
นี่นะครับพี่น้อง ก่อนจะทำการการคั่วกระบอกเนาะ
ก็เลยทำให้หน้าจอแตก นะ
เราก็ได้ดังไฟก่อนนะครับพี่น้อง
ดูขั้นตอนกันครับ
อันนี้ก็เอากระทะนะครับ มาใส่ตรงนี้เนาะ
นี่นะคะ
นี่นะครับ
เทคนิคนะคะ เทคนิคนะคะ
เทคนิคนะครับ อันนี้เนาะ
กระทะนี่เราต้องใช้กระทะตราอะไรครับผม
ใช่ใช่ใช่
ใช้ตราอะไรครับ
ฮะ ตาอะไรก็ได้ครับ ขอแต่เป็นกระทะครับ
อ๋อถามว่าตราอะไรใช่ใช่นะครับ
นี่แล้วก็ เอา เอาเกลือนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง้
โอ
ขออนุญาต
ใส่เลยนะครับเนาะใส่เลยนะครับ
ทำไมต้องใส่เกลือคะ
ใส่เลยเลยเหรอ
นี่ฮะ
ช่างพงทำไมต้องใส่เกลือคะ
ไม่ได้ใส่กกอกเหรอ
อันนี้มันเป็นสูตรครับ
อันนี้ขออนุญาตถามนะครับ
เอาเป็นสูตรละ
ครับผม
ถ้าเราจะใส่น้ำตาลแทนเกลือได้ไหมครับ
ฮะ
นี่นะคะ
ใส่น้ำตาลแทนเกลือได้ไหมครับ
ได้ครับ
ฮะได้เหรอครับ
ได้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 แต่เขาต้องให้
ควันนะคะควันนะคะ
อ๋อ
กัปตันกินนะครับทุกท่าน
อ๋อมันจะเป็นคล้ายๆกระบอกเชื่อมไหม
อืม ใช่ประมาณนี้
โอ้
น้องคำสั่งก็เอามาให้อยู่ก็ไม่นั่น
ควัน
น้องไม่ไปวางโทรศัพท์ตรงไหนวะ
คราวนี้เลยจะอร่อยไหมนี่
นะครับ
นี่นะครับพี่น้อง ไฟก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ
อืม
นะครับ
เป็นเป็นควันเลยครับตอนนี้
นะครับพี่น้อง
ดูครับนี่ ไล่ยุงมาในตัวนะพี่น้องนะ
ต้องเอาออกก่อนนะครับ
สงสัยจะก่อไฟไม่ติดครับ
อันนี้ต้องเป่าเนาะ
อ๋อต้องเป่าก่อนเนาะ
นี่นะ ช่างพงก็
นี่
มาค่ะ
จะเป่า
นะครับ
พี่ๆมามาพี่ๆ
ก่อนนะคะ
เคล็ดลับพิเศษนะครับเป่า
น้องๆยูทูบเบอร์
อ๋อเป็นเคล็ดลับพิเศษเนาะ
แล้วก็ติดเลยนะครับ นี่
อะไรเนี่ย
อ๋อมีขนมด้วยเหรอครับ
จะกินแบบทั้งคืนเลยเหรอ
มีขนมด้วยจากพี่ชีวิตใหม่นะคะคุณชีวิต
นี่
คุณ
ใหม่เนาะ
นะครับ
ชีวิต
มา
พี่น้อง
ใหม่นะครับนะ
พ่อฟื้นนะคำใสใครอยู่ทางโน้น
หนูนะ
อืม
หนู
มาเลยครับ
พี่หนูนาเห
นะ
เด้อมาเลยครับเด้อ
รอ
มาเอานมเร็ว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 
พี่หนูนามากินขนมด้วยกันมานั่งกินด้วยกัน
มีขนมครับ
มามา
ตรงนี้เร็ว
มีขนมฟรีมารับเลย
มานั่งกินด้วยกันรอ
คั่วใกล้สุก
ครับมานั่ง
กินกระบอกด้วย
แล้วค่อย
เลยมานั่ง
มา
ใส่เกลืออร่อยนี่นะคะ
เลยนะผมก็เป็น
จากพี่
มา
คนกิน
ชีวิตใหม่นะคะ
มามามา
ผมก็เกรงใจเนาะ
หรอ
นะครับแต่ว่าก็ นั่นแหละ กลัวว่าจะไม่หมดนะก็เลย
โอ้เกรงใจ
ครับเอานมหนึ่งกล่องนะครับนะขอบคุณคุณพี่ชีวิตใหม่มากๆ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ดีกว่ากลัวรถนะคะนี่
ครับ
เลยนะครับ
แล้วก็รอกินกระบอกด้วยห้ามไปนอน
ทั้งกระบอกทั้งขนมใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ครับเป็นของพี่ชีวิตใหม่นะครับนะ
นี่นะครับเราก็จะนำกระบอกลงไปนะครับพี่น้อง
ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับนะกินนมก่อน
ทุกท่าน
นี่นะ
กินนมเสร็จก็กินหมากกระบอกต่อ
เอาแม่กับโทรศัพท์อยู่ทางไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวซูม ซูมให้เห็นชัดๆเลยพี่น้องนะ
อืม
ซูมให้เห็นเม็ดเกลือเลย
คั่วเกลือนะครับ
อุ๊ย อ๋อ
แม่ไปเอาแบตมาเด้อ
อ๋อนี่ก็เป็นลีลาท่าคั่วนะครับพี่น้องนะ
ไอเดีย
อารถใครน่ะ
ไอเดียเอาแบตมาให้แม่หน่อย
ท่าคั่ว
อืมก็จะประมาณนี้อันอันนี้นะครับเราก็ใส่กระบอกไปเลยนะครับ
อืมนี่นะคะ
นี่นะครับพี่น้อง
อ๋
นี่ใส่กระบอกอู้
ใส่ใส่แบบนี้ครับ
อ
ใส่หมดนี้มันจะสุกหมดเหรอคะช่างพง
อ๋อ
ถูกครับ
อืม
กำลังคั่วนะคะกำลังคั่วกระบอกนะคะ
นี่กำลังคั่วกระบอก
นี่
เอฟ ซี
อ๋อ
นะคะ
มาได้นะคะมาชิมด้วยกันนะคะ
นี่เขาต้องคั่วแบบนี้นะพี่น้องนะคน คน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 แบบนี้
คนๆแบบนี้ครับ
เดี๋ยวแม่ขอทำคลิปด้วยเนาะ
จากประสบ จากประสบการณ์ที่คั่วมาเนี่ยใช้เวลาคั่วประมาณกี่ชั่วโมงครับ
อันนี้ผมเพิ่งเคยคั่วครับ
เอา ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกครับผม
เอา
เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เราก็ต้องใส่ เขา
อ๋อ
ไฟส่องกบเหรอคะ
เรียกว่าอะไร
ผมก็นึกว่า
ไฟ นี่ครับ
นึกว่าคั่วบ่อย
ไป
อะไรครับ
สรุปก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ
ประสบการณ์ครั้งแรกครับ
โอ้โห
เนาะ
ยามดึกเที่ยงคืน
แล้วก็มาลุ้นกันนะครับนะว่ามันจะ
มาดูพ่อมาต่อยกันฟังอะไรเนาะ
หน้าตาเป็นยังไงเนาะ
อืม
ตอนนี้นะคะ
ปกติเปลือกมันเนี่ยจะไม่ขึ้นสีดำนะเวลาสุกเนี่ย
ก็มีเอฟ ซีนะ โทรมาสั่งคั่วกระบอก
เนาะอันนี้ไม่ไม่แน่ครับ
เปลือกมันจะ
อันนี้ไม่แน่นะครับ
คั่วนะคะ
เปลือกมันจะยังคงสีเหมือนเดิมแต่ว่าข้างในมันสุก
เอ่อ อาจจะเป็นสี สีดำก็ได้นะครับ
นะ ถ้าขึ้นเป็นสีดำเนี่ยคืออันนั้นไหม้แล้วนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะ
นี่อันนี้ขอมา
มาได้มานั่งกินขนมด้วยกันเด้อ
ขอมานั่งนะครับ
กินเลยครับกินเลยครับ
นั่งกินนมนั่งกินนมมามา
นี่นั่งกินนมเลยนะครับอยู่ด้วยกันนะฮะ
แกะเลย
นี่
ยามค่ำคืนหลายๆคนสนุกสนานนะครับนะ
นี่นะครับพี่น้อง
กระสู
เอา
ชุ่มชื่นกินแล้ว
อุ้ยไม่ได้ไม่กด
อ่าลืมกดถ่ายเหรอ
ไม่เป็นไรไม่
ถ่าย
เอ้าทำไมไม่ได้กดถ่าย
เป็นไร
โอ้
โอ้ย
นี่นะครับพี่น้อง ก็ เอาเกลือใส่ก่อนเนาะแล้วก็ทำการขลนนะครับว่าขลนนะครับ พี่น้อง
ถนน
นะครับ นี่
อ่ะคลิปนี้ก็
คั่วไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง
ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปต่อไปมาลุ้นกันว่า
นี่
เม็ดเลยนะครับ
จะกิน
คุณชีวิตใหม่นะคะขอให้คุณ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอสิ่งดีๆแล้วก็ชีวิตใหม่ของคุณ
นี่นะครับ ถ้าไฟมันแรงเราก็เอาไฟออกนะครับพี่น้อง
ขอให้มีความสุขความ
อืม
เนาะ
เจริญนะคะ คุณชีวิต
อืม
พอออกเสร็จปุ๊บไฟก็จะดับ
ใหม่
อ
ขอให้พบกอง
แล้วเราก็ก่อใหม่
ืมออกปุ๊บไฟก็จะดับปั๊บนะครับ
เงินกองทองนะคะป้าคำใสก็ขอพรให้
พี่น้องเนาะ แล้วก็เอาใส่ใหม่นะครับ
พบกองเงินกองทองใหญ่ๆโตๆนะคะ
นี่นะครับ คั่วไปชิมไปนะครับ พี่น้องไม่ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ
ครับผมอันไหนสุก
ท่าน
อันนี้กินได้หมดใช่ไหม
ก่อนกินก่อน
กินได้แม่
ลูก
ใช่
ได้หมดแม่
นั่งแกะกินเลย
เขาบ่ให้กินเบิดให้กินผู้ละอัน
โอ้ แม่จะกินแม่จะกินนมเด้อนี่เด้อนม
นั่งแกะกินเลย
อะไรประเด็นร้อนอะไรกันเนาะ
เปรี้ยวแม่คำใสชอบนมเปรี้ยวนะคะ
อันนี้คั่วให้กินฟรีนะครับ
อ๋อ
พี่น้อง เนาะเพราะว่ามี
เหรอ
อ๋อเขา
คนจ่ายตังค์แล้วนะครับ
เขาให้กินผู้ละอัน
เขาฟาดอะไรกันอยู่ตรง
เนาะ
มี
นู้นเนาะ
กินเลยขนมก็แกะกิน
คนจ่ายตังค์
พี่เบิ้ล
น้ำเดียวนี่ละพวก
กินเบิดเขาบ่
พี่เบิ้ล
ก
นี่นะคะเอฟ
็
ซี ใจดีนะคะ เลี้ยงกระบอกแล้วก็เลี้ยงขนมนู่นนะคะ
เอฟซีใจดีนะครับเลี้ยงกระบอกในประมาณสามจะสามทุ่มแล้วนะครับ พี่น้อง
เขาเอื้อนอย่างหรอก
เนาะ
เขาเขาฟาดอะไรกันอยู่ตรงนู้น
กระสู
ไหนคะ
ตรงนี้
กินได้เครื่องดื่มเล่นๆ แก้กระหาย
นี่กำลังฟาดอยู่
ไหนใครหรอ
คือกันพวก
นี่เห็นคนดูเยอะ
นี่นะครับ
ต้องทำตอนดึก
พันสอง
เอา
เลยนะคะ ยังยังไม่ได้ตอบได้นะคะขออภัยด้วยเด้อนะคะ
โอ้
บ้านไหนคะ
ก็เห็นหมดนะคะเนี่ย
บ้านไหนคะ หรือว่าหลัง
เอฟชัย
ก็ฟื้นจะ
ไอ้
ไม่รู้
กิน
งาน
ชายอยู่ใน
อะไรนี่
เข้านะคะงานเข้า
สวน
น่าจะอยู่ตรงนู้น
นะคะเอฟ ซี
นี่
ค่ะ
คลิปนี้สั้นๆนะคะ
ก็สู้ก็สู้นะคะชีวิต
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์
ไปก็จะเห็นเลยอ่ะ
ก็สู้
กดติดตามชมโฆษณา
ส่วนดูครับ
ฉีดยามาแล้วก็
ให้ช่อง
คนนั่งรอ
ต้อง
ป้าอยู่ตรงนี้ทุกวัน
ทานนะครับโอ้ครับโอ้โ
ครับผม
ก็พวกเราก็นั่งรอเนาะ
ห นั่งรอนะครับ
อ่าขอบคุณหลายๆนะครับ
พี่น้องทุกท่านเนาะ
รอแล้วได้อะไร
เด้อสำหรับความเดิมนะครับ
รอนะครับ
รอกินนะคะ
ก็
รอกิน
รอ
โกโก
นะเนี่ย
กินครับรอกินนะครับ
ไลท์ โกโกไลท์
ขอ
ไม่ได้ยินนะใส่หูฟัง
โกโกไลเขาไม่กินเขา
ครับอยู่ดี
โอ้โหอะไร
กลัวอ้วน
มีแห้งนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี
ใส่หูฟังนะไม่ค่อยได้ยิน
อือหือ
เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ
กัปตันก็
นี่นะครับ
ต่อไปนะครับเด้
ดื่มนม
นี่ครับ
อ
ได้นมครับ
นะคะดื่มนม
ผมยังเด็กอยู่ต้องก็เลยต้องดื่มนมครับ
อ๋อยังเด็กอยู่เนาะต้องดื่มนมนะคะ
ครับผม
แม่ก็เปลี่ยนแค่ออกแล้วแม่ก็ต้องดื่มนม
ส่วนพ่อนะคะ ก็
ครับผม
บำรุงนะลูก
ถอนไฟนะคะ เดี๋ยวก็เอาเข้าเดี๋ยวก็เอาออกเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูทีหลังนะคะ ว่ากระบอกจะกินได้ไหมเนาะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เฟื่องบุญชู มาแม่ มาแม่ลูก โอ้ โอ้ จ้าเขาเลี้ยงกระบอก อะไรนะคุณ
คุณชีวิตใหม่
ชีวิตใหม่นะคะก็
นี่นะครับพี่น้องเราก็
เขาก็ชีวิตใหม่จริงๆเนาะ
คั่วไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านเนาะไม่ต้องใจร้อนนะครับ
นี่นะคะนี่นะคะอ่าเอฟ ซีนะคะ
ไฟก็ประมาณนี้เนาะไม่ต้องแรงนะครับพี่น้อง
ไปไหนหมดเนาะมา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 นี่เรามา
เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก
เราไม่เคย
ก็
นะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ
เห็นนะคะในยามค่ำคืนนะคะ
เปรี้ยวแล้วก็หอมหวานนะคะคุณชีวิตใหม่
ช่างพงนั่งคั่วกระบอกนะคะเนาะ
ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆ เด้อลูกเด้อ
ขอบคุณคุณชีวิตใหม่นะคะ
อืมใช่
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านไลน์ไปด้วยเนาะ ที่แรกแม่ก็ว่าจะลงไลฟ์นะคะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะครับเนาะ
เดี๋ยวนะคะ เราก็รอดูนะคะรอดูตอนที่สุกแล้ว
ออเดอร์ด่วน
อ่านว่ายังไงนะอันนี้
นะคะ ว่าช่างพงถามบอกว่าจะกินได้ไหมก็ดูนะคะ
เดี๋ยวชิมมากระบอกกันนะเอฟ
ตอนนี้น้ำหนักผมลดแล้วนะครับ
ซี
โอ้ผมก็
จากเจ็ดสิบตอน
เดี๋ยวไปหา
เพิ่งรู้ว่ากินหมากกระบอก
นี้เหลือหกสิบ
หยิบได้นะคะ
มันลอยไปไกลเนาะ
หยิบได้นะคะนี่
เจ็ดนะครับผม
ดูสินิกกี้ยัง
นะครับ
ขึ้นมาเจ็ด
ได้กิน
นี่นะ
สิบเหลือ
เลย
คะพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ
หกสิบเจ็ดนะครับตอนนี้
ไม่ได้กินหมากกระบอกเนาะลูกเนาะ
ก็มากันเยอะเลยนะคะ
เอาไปเลยลูก
ทีมเฝ้าบ้านวันนี้อิ่ม
นี่
พี่เลี้ยงคืนนี้เสบียง
สวัสดีค่ะ
ทีมเฝ้าบ้านแบบอิ่มหนำสำราญเลยวันนี้
เรา น่าจะอยู่ได้จนเช้านะครับ
โอ้หน้า
ที่
ยังไงลูก
เฝ้าอยู่อย่างนี้
ข้าวโพดกับ แม่มาต่อย
ใจเย็นลูกใจเย็น
กลางคืนก็ยัง
ไหน
อยากกิน
ได้
ฮะ
อืม
อ่าขอแล้วลูก
ไม่อยากอยากกินมันเนื้อมัน
อยากกลับบ่
อ๋อยกมือมาขอเนาะเนื้อ
ไม่มี
อยากจะชิมเลมากเลยนะ
ไม่มีลูก
ต้องให้มันเย็นๆซะก่อน
อย่างน้อยเนาะ
อืม
อาการล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับช่างพงครับ
อืม
คั่วกระบอกเนาะ
น้องปอนก็ภาพ โผล่หัวโผล่
ใช่ใช่
อืม
หัวมาอยู่นะครับนะ
อีกจังหน่อยก่อน
ใช่
ขอบคุณคุณชีวิตใหม่นะที่สนับสนุน
ใกล้ใกล้แล้วนะคะ
ใกล้แล้วครับผมใกล้ไหม้แล้วครับ
เลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะคุณชีวิตใหม่นะคะที่
ครับจ้ายูทูบทุกคนนะครับคุณ
สั่งซื้อแม่กระบอกแม่มาต่อย
วีรดา
ล่าสุดตอนนี้ก็
นะคะแล้วก็ช่างพงเป็นคนคั่วนะคะ
จากหนึ่งกิโลนะครับนะ
นี่แหละค่ะ
ก็เหลืออยู่ประมาณ
ก็ขอบคุณนะคะที่สร้างสีสันให้ในยามค่ำคืน
เลยตายแล้วไม่ต้องลดแล้วหุ่นนะคะ
สามถึงสี่ขีด
นะคะ
อ่าวันนี้ไม่
นะครับเพราะ
ให้ยูทูบเบอร์
ลดนะครับผม
ว่า
ได้อิ่มอร่อยกันในยาม
พรุ่งนี้ค่อยลด
ช่างพงชิมอยู่
ค่ำคืนนะคะไม่
พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับนะ
ง่วงนอนนะคะ
นะครับนะ
ไม่ได้หรอก
เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเย็นเย็น
อ๋อใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วนะครับใจเย็นๆนะครับตั้งพงบอก
พี่กัปตันก็เอาเก้าอี้
ใกล้อะไรครับ
ใจเย็นๆเหมือนน้ำลวกไก่นะคะ
มานั่งเฝ้าเลยนะคะ
ตั้งพงใจเย็นๆได้นะผมนั่ง
อ๋อเหมือนน้ำลวกไก่เนาะ
นั่งเด็ดกินอยู่ตรง
ช่างพงบอกว่าใจเย็นๆยังไม่สุกแต่ว่าคนคนคั่วนี่ชิมไปหลายอันแล้วนะคะ
คั่วพอดี
ได้ข่าวว่ามี
น่าจะเผื่อ
เกือบจะอิ่มแล้ว
ขนมใช่ไหม
จะสุกก็อิ่ม
นะครับ
พี่หนูนากิน
พอดีนะคะ
อืม
ขนมครับนี่
หนูไม่ได้
มีขนมใช่ไหมขอบคุณ
คนคั่วแทบจะอิ่มแล้วนะครับกินไป
ใช่
ค่ะคุณ
ครับอยู่บนโต๊ะ
เรื่อยๆ
คุณอะไรเอ่ย
เลยคุณชีวิตใหม่ครับ
ชีวิตใหม่อะ
นี่ครับ
คุณชีวิต
กระบอกครับต้อง
เรา
ใหม่
กินต้องยิ่งกินยิ่งมันนะครับ
คน คนหนึ่งทีก็ชิมหนึ่ง
ใหม่อยู่ตลอด
นี่แหละครับผมที่เขาเรียกว่ายิ่งกินยิ่งมันเนี่ยผม
หนึ่งอันนะคะ
ครับนอนที่นี่ครับผม
คั่วไปด้วยกินไปด้วยนะครับผมนะ
คลิปนี้ก็จบลง
มันหยุดไม่ได้
หยุดไม่
แค่นี้นะ
นะคะ
ได้นะครับ
คะ ฝาก
อีกหนึ่งคลิปนะครับยังอยู่
กดไลค์กดแชร์หน่อย
ยิ่งกิน
กับการ
โอ้
ยิ่งมัน
คั่วหมากกระบอกกลางดึกนะครับพี่น้องนะ
แบบนี้น่าจะเอาไปไปคั่วกินอยู่วัดกวนบุ่มตอนกลางคืนนะเนี่ย
ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะช่องป้าคำใสกกอกค่ะ
อืม
อืม
ใครจะเหมามาเหมานะคะ เหมาไปคั่วอยู่วัดกวนบุ่มเนาะ
กินได้เลยเหรอ
นี่ฮะลีลาการคั่วหมากกระบอกนะครับนะ
วิ่งหลายช่องเหนื่อยจังบอก
มันจะสุกไหมล่ะนี่มีฟืนอันเดียวเนี่ย
อ๋ออยู่ช่องผมเลยนะผมนะไม่ต้องวิ่งไปช่องอื่นนะอยู่ช่อ้
โอ
เอาวิ่งมาไหนมั่ง
งผมเลย
ใช้ฟืนเยอะไม่ได้นะครับนะในการคั่วหมากกระบอกนะครับ
อ่ะ วิ่งไปเรื่อยๆผมวิ่งไปทั่วแล้วก็กลับมา
มันมันจะนั้น
เราใส่ฟืนแค่
ที่เดิมแล้วก็วิ่ง
น้องปอน
อันเดียวนะครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
มันจะไหม
มันจะไหม้เนาะโอ้
เพราะว่าถ้าใส่หลาย
มันจะได้
มันจะไหม้นะคะ
อันเนี่ยไฟจะแรงเกินนะทำให้
ดู หลายๆรอบนะครับจะได้เห็นโฆษณาเยอะ
อ่าหมากกระบอกมันไหม้นะครับนะ
ไม่ใช่อะไรนะคะ หิวแล้วนะคะ
กินนมกินนมดีกว่า
อ๋อน้ ปอนบอกว่ามันมันนานสุก
หิวเลยเหรอ
เลยหิว
แม่พ่อก็ไลฟ์
กะว่าเดินมามันน่าจะสุกพอดี
ค่ะที่เรือเลี้ยง
แข่งกันไลฟ์สดนะคะตัวนี้
คน
พรุ่งนี้พ่อต้องคั่วอีกหนึ่งโลนะของของคุณโกโกโก้เนาะใช่ไหมคะ
นี่นะคะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะเนาะยังอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพี่โกโก้ แม่มาถึงบอกว่าพรุ่งนี้นะพี่โกโก้นะครับ
ก็จะให้
เพราะว่ากลางคืนไม่มีที่
โอ้สุกแล้วสุกแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่นะคะ
อันนี้เราต้องเอาเกลือออกไหม
สุกแล้วนะนะตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าจับถาดเลยนะครับผม จับทีนี้เป่ามือไม่หายนะ
นี่นะคะ คุณอวตารทำได้ไม่หลับไม่นอนกัน
ลำรอกระบอกกระบอก
ตอนนี้นะคะก็รอนะคะเฝ้าบ้านหน้าบ้านลุงกันนะคะเพราะว่าลุงไม่อยู่บ้านนะคะ ลุงไปธุระนะคะ ลุงไม่อยู่บ้านนะคะ เราก็เลยต้องพากันเฝ้าบ้านนะคะ นี่นะคะ ก็มีช่างพงนะคะ น้องปอนนะคะ น้องโกโก้ไลท์นะคะแม่มาต่อยหนูนาพาไปดูแม่คำใสกับตัน
เพิ่มอีกเหรอ
พอฟื้นนะคะแล้วต้นฮักกกอกนะคะ แล้วก็นายโพธิชาแนลนะคะนายก็เพิ่งเข้าบ้านเมื่อกี้เดี๋ยวก็มาอีกนะคะนายนะคะเนาะ
นี้พ่อมาต่อยบอกวันนี้คั่วโลเดียวพอจบเกมค่ะ
นี่นะคะก็
ช่างพงถึงกับหน้าบูดเลยนะครับเพราะว่าออเดอร์เข้ากลางดึกเลยครับ
หน้าบูดเลยเหรอ
ครับผม
แทนที่จะอยากได้เงินนะตอนนี้ช่างพงไม่อยากได้
เป็นไงบ้างช่างพง
ตลาดที่โทรมาเลยนะผมนะ
นี่นะคะ
มามามานั่ง
คุณอวตารนะคะ คุณมนัสสวัสดีค่ะ
นี่นะครับพี่น้อง
นี่นะคะ เดี๋ยวเรานี่นะคะ กระบอกคั่วสุกแล้วนะคะ
หอมทะลุจอนะคะนี่
หอมไปถึงกรุงเทพเลยนะ
นี่นะคะ
เอาอีกเอาอีกนะคะจากคุณน้ำตาลเปรี้ยวเนาะคั่วเลยนะทวดอีกทวดอีกทวดบอก
นี่นะคะ
คั่วเลยนะพ่อ
โยนี่นะคะ
น่าจะหอมจนถึงกรุงเทพนะพี่อิสระยังไม่ได้กลิ่นนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันหมด
โอ้พ่อทำไมมันร้อนแท้
ได้มันเย็นก่อน
มันร้อนมันแกะยังไงนี่เนาะ
เก็บยากเขาร้อน
โกโก้บอกโอ
อ่านี่นะคะ
อร่อยอร่อย
ไฟอุ่นมากเลย
นี่ฮะเป็นการกินหมักกระบอกสดอ่าคั่วเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องปอน
ยังยังค่ะยังยัง
อ่ะ เอาต้นหักกินแล้วเป็นไงบ้างหอมใช่ไหม
มันคือกระบอก
มันคือกระบอก
ไม่พี่ต้นต้องต้องบอกว่ากระบอกแม่น้องมาต่อยยิ่งกินยิ่งมันยิ่งกินยิ่งอร่อย
นี่สโลแกนใช่ไหมสโลแกนใช่ไหม
คือกระบอกไง
ตอนนี้เย็นได้คืนนะมันร้อนตอนนี้
นี่นะคะ เอฟ ซี เนาะ
ยังไม่ได้รสชาติเลยนะผม
กินแล้วอร่อยได้อย่างใจ
มาค่ะ เอฟ ซี
นี่นะคะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
มันครับยิ่งยิ่งมันยิ่ง
ก็เอาอีกนะคะกระบอกสดสนั่น
ไม่
คุณอวตารคุณมนัสสวัสดีครับนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณอวตารนะคะ
สามศูนย์สองสี่
นี่นะคะ
สามหนึ่งสี่
เดี๋ยวผมปอก เปียกให้บายกินนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปอกให้ เอฟ ซี นะคะ
กระบอกสดๆเลยนะพี่น้องนะ คั่วกันสดๆเลยทีเดียว
เปลือกมันจะออกมันจะออกยากให้มันเย็นหน่อย
ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะครับเป็นสูตรที่การ
ร้อนก็ยัง
ที่เขากินกันนะ
นี่นะคะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะที่อยู่ในถาดเนาะอันนี้คือยังไม่แกะนะคะอันนี้
กระบอกต้องกินตอนที่มันเย็นนะ ถ้ากินตอนนี้เปลือกมันไม่ค่อยออกนะคะ
มือแม่เนาะนี่นะคะแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่คือบรรยากาศ
ใครอยากทานนะคะมาเลยค่ะเห็นแล้วหิวมาเลยทวด
มีใครเดินมาครับผม
นี่นะคะ
อุ้ย
แกะ
ใครเดินมาเนี่ย ลงมาได้ยังไงเนี่ย
อย่าบอกนะว่าได้กินแบบกระบอก
โอ้ได้กินกระบอกเลยกุ้ยเจ๊งเออคุณยังไม่นอนอีกเหรอลูก
คุณคุณอยู่นี่เหรอเนี่ย
หึหนูยังไม่นอนอีกเหรอ
เมื่อกี้ส่งพี่มานามาครับรอบนี้พี่แดงมาเองครับผม
นี่นะคะ
นี่ฮะ กลิ่นกระบอกลอยไปไกลนะครับนะ
เอาแม่พี่แดงเจ้าคุณกิน